อาร์ พี จี มึงจะเอาตะแกรงดักได้ อะไรกูไม่กลัวแล้วเนี่ย
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับตัวอย่างบางตอนนะครับ ภาพคมๆเสียงแจ่มๆนะครับ วันนี้ก็ เป็นการแนะนำนะครับทีมงานน้าวัฒิ ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เขตพระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับก็มี มานานแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในเขตสมุทรปราการนะครับหรือทำงานอยู่เขตพระประแดงนะครับก็คงจะ เคยได้ดูแล้วนะครับตามงานวัดก็มีหลายที่นะครับ ที่น้าวัฒิ ภาพยนตร์ได้ไปจัดฉายนะครับ นอกจากนี้ทีมงานน้าวัฒพระประแดงนะครับก็ยังมีบริการเต็นท์เวที ไฟแสงสีเสียงภาพยนตร์ โต๊ะเก้าอี้นาฬิกาจับเวลาซุ้มและก็อุปกรณ์จัดงานบันเทิงทุกชนิดนะครับ สำหรับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สอง หก สอง ศูนย์ หก นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ น้าวัฒิ ภาพยนตร์นะครับ ในปีนี้ก็มีหนังใหม่ๆนะครับไว้ เตรียมต้อนรับเจ้าภาพมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังไทยจีนฝรั่งนะครับ มีงานมีการข้างในนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อน้าวัฒิ ภาพยนตร์พระประแดงสมุทรปราการกันได้เลยนะครับ สำหรับ การแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงของเราวันนี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับช่องของเราก็จะแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะทำเรื่องราวเกี่ยวกับหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับ เรื่องอื่นก็จะไม่มีสักเท่าไหร่นะครับ ในวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ